โฆษณาใน YouTube โอ้หาคลิปดูดีกว่า ควายสู้กับหมี
กาแฟอเมริกานัว
โอ๊ย โฆษณา
กาแฟรสดีมีรสนัว
อ่ะโฆษณาใน Facebook หุยอาหารอินเดีย น่ากินน่ะ เข้าไปดู เอ๊ะ โอ้ my god โอ้ my god บัง บังหนูถามจริง บัง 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 มือ มือบัง ล้าง เอ้ย บัง บังเอามือล้วงมือล้วงโอ้ย โอ้ย โอ้ย เสียง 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 โอ้ยโอ้ย skip skip ไม่ได้ โอ้ย
เจ้าเป็นอะไรตาย
ฮะ อะไรนะ
เจ้าเป็นอะไรตาย
อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน
วิญญาณตัวนี้ทำกรรมมาหนักมาก มันได้ดู Facebook แล้วถูกโฆษณา Facebook จนหูแตกตาย
อะไรนะ ฮะ
เอาละพามันไป
ฮะ ฮะ
ไป
ฮะโอ้โอ้ค่ะ
ไป
ค่ะ อะไรนะ
ไป ไป
อะไร อะไร อะไร